Some happy thing is trying to make me smile. Some happy things make me stop for a while. But some happy things are going out of style, and I don't want to wait and be too late.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจากสาวริน Finland จ้ามาทักทายเช่นเคยค่ะ มากินข้าวน้ำกันด้วยจ้า หายหน้าหายตาไปนานคิดถึงสาวรินบ่จ้า สี่สี่วันห้าวันได้ไหมไม่ได้ทำคลิป เมื่อยพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปขี้ข้าน เฮ็ดงานเมื่อย หลังเลิกงานแล้วเฮ็ดกับข้าวกินบ่อยากเฮ็ดหยังเสาร์อาทิตย์ก็บ่อยากเฮ็ดหยังอยากนอนอยากพักบ่อยากเฮ็ดหยังขี้ข้านนะพี่น้องมันเป็นช่วงๆเนาะ บ่อยากเฮ็ดคลิปบ่อยากเฮ็ดหยังทั้งสิ้น เป็นเบื่อๆนะพี่น้องเบื่อๆเซ็งๆจังไดดอกแล้วแต่อารมณ์ในสาวลินน่ะ ยังเทื่อขยันกับมือหนึงอะสองสามคลิปมือละคลิปต้องมีอะ แต่ว่ามือบ่ขยันนี่เอ้ยมิดซีรีเลยสามมือก็บ่ลงบัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องโอ้ยหลังเลิกงานจ้ะเหมือนเดิมหิวข้าว ไปซื้อมะกอมาจากห้าง ร้อน เห็นหัวสาวลินบ่ <laughs> แดดดีแดดดี <coughs> ไก่แล้วก็หมู หมูทอด กินข้าวนับกันนะจ๊ะ อืม อืมส้มตำ เมื่อกี้ เอ่อคุณคุณสามี สามีชอบกินส้มตำมากแต่ว่า สาวลินใส่กระปูไปตัวหนึ่งแล้วจ้ะ ใส่กระปูไปตัวหนึ่งผัวก็เลยบ่กินที่แรกตักเลยได้ใส่จาน วันนี้สาวลินใส่กระปูตัวหนึ่งกระปูดองกินมันแห้งไง เพิ่นตักใส่จานเพิ่นแล้วเพิ่นเกลี่ยออกเอากระดาษทิชชู่เช็ดจานเรียบร้อย บ่กินเลย นั่งอุตส่าห์ตั้งใจสิกินส้มตำกับไก่ย่าง กินส้มตำแต่ไม่กินปูดองไง ลูกพี่ลูกพี่ใหญ่ อืม อืม มื้อวานสาวลินเฮ็ดคลิปเฮ็ดขนมเฮ็ดขนมไอ้หยังเนาะเฮ็ดขนมไอ้แยมโลเฮ็ดแล้วเรียบร้อยสองท่อนบักใหญ่เลยจ้ะบ่ได้ลงคลิปขี้คร้านตัดต่อ <laughs> ช่วงขี้คร้านขี้คร้านอีหลีเลยจ้ะเฮ็ดคลิปแล้วมันก็นานเนาะเฮ็ดคลิปนั่นนี่บัดนี้เวลาเฮาขี้คร้านแล้วบัดนี้สิมานั่งตัดต่ออีกอู้สาวลินคือขี้คร้านในช่วงนี้ขี้คร้านมากๆเลยโรคคนแก่พี่น้องโรคคนแก่โรคคนแบบจะอ้วนไปหนานะบ่อยากเฮ็ดหยังอะอืมดีโน่สุนาน่าอีกแล้วบักฮุงก็แพงแพงกิโลละสิบสองสิบสองยูโรป่ะพี่โน่อยู่ข้างล่างพี่โน่พี่ตายพี่ตายอยู่อุบลคนบ้านเดียวกันกับสาวลินพี่ตายทักมาในในคอมเมนต์หายไปไสคิดฮอดเด้อคนเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่ตายที่คิดถึงกันนะคิดถึงสาวลินบ่เห็นหน้าสาวลินกินข้าวบ่แซ่บพี่ตายว่าล้อเล่น <laughs> อันนี้พูดเราเอง <laughs> เริ่มมาแล้วความเผ็ดบักไข่หลังไปใส่เนาะอ่าเห็นแล้วอืมโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มเผ็ดแล้วนี่น้องกินแล้ว เผ็ดเผ็ดเผ็ดบัดนี้ เผ็ดแล้วบัดนี้ อืม เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว สามีสาวลินน่ะมากมากินส้มตำอันเว้าคำว่าสามีแห้งบ่ได้นางหูเรื่องคำว่าสามีภรรยาเดี๋ยวสิว่านินทานาง นางไปซื้อส้มมะกอมาให้สาวลินตำ นางก็ตั้งใจสิกิน ส้มตำกับไก่ย่างเต็มที่นางก็ซื้อไก่มาตัวหนึ่งอ่าเสร็จแล้ว สาวลินก็ ทอดหมู ตำส้ม เรียบร้อยแต่ว่าสาวลินนั่นใส่ปูดองไปตัวหนึ่ง แต่ปูดองน่ะมันกินแห้งเนาะพี่น้อง กินมันแรง สาวลินน่ะใส่ไปเลยตำอีกต่างหากตำแล้วไอ้เปลือกกระปูมันก็ มันก็แตกออกใส่เนี่ยเป็นเม็ดอย่างเงี้ย จะเอ่อจะขาเนี่ยเอ่อขามันแน่มันก็เห็นป่ะขามันแน่ละเปลือกมันแน่มันก็แตกออกเสีย กินก็ออกพร้อม พอกินออกแล้วปันนี้ ที่แรกสาวลินบอกว่าเออ สามีเสร็จแล้วนะส้มตำมาเอาไก่ย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย นางก็มาตักซะอย่างดีหิวหิวส้มตำนางมากินส้มตำแต่ไม่ชอบใส่กระปู อ่ะเออเวลาไปสั่งส้มตำอยู่เมืองไทยเพิ่นจะบอกว่า เอาส้มตำไม่ใส่ปูเพิ่นว่า เพิ่นหมิ่นกินปูนะปูดองมันกินแรง พอตักใส่จานแล้วเรียบร้อยเพิ่นเห็นอันอันอันเปลือกกระปูขากระปูดอง ฝ้าวเคลียร์เคลียร์ออกที่แรกก็สิเคลียร์แต่อันนี้เอาไปมาเอาออกเบิดจานเลย หมายถึงว่าบ่กินเลยส้มตำจากว่าจะกินน่ะนางเสียเสียเซลล์แห้งนางอุตส่าห์ไปซื้อมา เมียปัดใส่อันอันอันกระปูเข้าไปอุ้ยสาวลินก็รู้สึกผิดอยู่เริ่มคิดพอว่าสามีบ่กินปูดองตำซะละเอียดเลยตำแบบว่าให้กินมันออกอะนะ ส้มตำก็ปูก็มีมีกินพร้อมแล้วก็เปลือกก็แตก นางก็อารมณ์เสียนิดนึงบ่ได้กินส้มตำ แต่ว่าก็ตำเครื่องหน่วยดอกอันเหลืออยู่เครื่องนึงอยู่เดี๋ยวสิตำไปกินไหม นางอารมณ์เสีย นางบ่ได้กินส้มตำ นางก็เลยกินแต่ข้าวเหนียวกับ ไก่ซื่อๆ บ่มีแจ่วส้มตำก็บ่ได้กิน เนาะ มาแล้ว มาแล้ว ออกมากินข้าว <coughs> เอลิซาเชื่อมัน จับ กินข้าว พริก พริก พริกเผ็ด จับจับ โดนๆมากินส้มตำไม่ได้กินหลายมือแล้วไปล้างมือก่อน เอาข้าวหรือเอาไก่เอาหมู ลูกกายกล้องที่เก่าเลยพี่น้อง นั่งมาจากเขากล้อง คิดว่าผักบ้านเฮาเด้บ่มีผักบ้านเฮา แค่นี้ล่ะผักฟินแลนด์มีแค่นี้ล่ะ ผักชีลาวต้นหอม ผักกาดผักกะหล่ำมีแค่นี้ล่ะบ่มีหยังหลาย เบื่อผัก เบื่อผักฟินแลนด์ กระดูกอ่อนมันนะแซ่บๆไก่กระดูกอ่อนไก่เห็นไหม ตัวเนี้ยมักสาวลินมักแกะกินเนี่ย อืม อืม เงาะ ร้อน โอ้ยลืมปอกแปก โอ้ย โอ้ยจะไปเอาปอกแปกมาเปิดก่อนหน้าบัดนี้ลืม กินข้าวแล้วลืมปอกแปกตัวนี้ โอเคนะคะเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้สาวลินจะกินต่อกันด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปสาวลินนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าแต่ไม่รู้ตอนไหนเด้อ <laughs> เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
Some happy thing is trying to make me smile. Some happy things make me stop for a while.